สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิงชีวิตบ้านนาเนาะค่ะ กับปัญหาเงินเฟ้อในโลกปัจจุบันนี่เนาะ การแบ่งปันของเฮาก็ยังมีอยู่เนาะค่ะ
นาวในตู้เย็นเฮามีบ่ หรือสิแช่ไว้กิน
เอาอันนี้เอาไปนำบักนาวนะ กินบ่เบิดดอก นี่ก็เป็นพืชผักสวนครัวของเฮาเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาเองเฮาก็ปลูกมาเพื่อที่สิเอาไว้กินเนาะค่ะ สำรองชีวิตของเฮานี่ล่ะ แต่ว่าคันมันหลายหลายเฮาก็แบ่งปันไปแหน่ ขายไปแหน่เนาะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือการเฮ็ดเตาถ่านแบบบ้านนอกของเฮาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง คืออยู่บ้านนอกน่ะ ถ่านน่ะเฮาก็เฮ็ดใช้เองเนาะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเตาถ่านนั่นล่ะ เฮามีการเผาถ่านใช้เองเนาะ ก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านเนาะค่ะ โดยการเอาดินผสมกับน้ำนี่ล่ะ โอบไว้ให้มันเป็นรูปแบบนี้เนาะ ให้มันเป็นรูปเตาถ่านนั่นล่ะ แล้วเฮาก็เผาถ่านให้อยู่ในนี้เนาะ เสร็จแล้วเฮาก็ได้เก็บถ่านมาใช้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นพืชผักสวนครัวของเฮาเนาะ ที่ Kaikhan Banthung กะพาทุกๆคนมาเก็บผักเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะ มาเก็บผักที่เฮาปลูกขึ้นเอง แล้วก็ปลูกเองกินเองนั่นล่ะ เว้าง่ายๆเนาะ เฮาก็ปลูกในพื้นที่ของเฮานี่ล่ะ เฮาก็บ่ต้องปลูกหลายเนาะ Kaikhan Banthung เองก็บ่ได้ปลูกหลายนะ ปลูกอย่างละน้อยๆ ผักนี่ก็ อันนี้ก็เป็นยอดบวบเนาะค่ะเนาะ ยอดบวบ ยอดแคจั่งซี้เนาะ ก็คือผักทุกอย่างเฮาก็ปลูกขึ้นมา แต่ว่าเฮาก็เอาไว้พอกินเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากินจั่งใดมันก็กินบ่เบิดดอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็มีการแบ่งปันไปแหน่เนาะ แล้วก็ค้าขายไปแหน่เนาะ แล้วแต่ แต่ว่าส่วนใหญ่บ้าน Kaikhan Banthung นะบ่ค่อยได้ขายดอก ส่วนใหญ่ก็คือสิแบ่งกันกินไปจั่งซี้นะ ก็คือมันเหลือกินก็แบ่งกันกินไป แต่ว่าก็มาเก็บเอาเองเด้อ ก็คือบอกกันจั่งซี้เนาะ คืออยากได้หยังก็คือมาเก็บเอาเองเด้อจั่งซี้นะ อันนี้เฮาก็ปลูกมันเนาะค่ะนี่ อันนี้เป็นมันมือเสือเนาะ มันเลือดบ้านเฮานั่นล่ะ บ้าน Kaikhan Banthung เขาเอิ้นมันเลือดเนาะ เฮาก็ปลูกเนาะค่ะนี่นะ เฮาก็ปลูกไว้กินนั่นล่ะ นี่ปลูกมันปลูกหยังน่ะ เฮาก็ปลูกไว้ในเนื้อที่ของเฮานี่ล่ะ ถึงเวลานั้นเฮาก็สิได้มาขุดกินเนาะ เป็นมันมือเสือเด้อค่ะ หรือว่ามันเลือดนั่นล่ะ ถ้าเป็นบ้าน Kaikhan Banthung ก็มันเลือดเนาะ เฮาก็ปลูกตามเนื้อที่ที่เฮามีอยู่นี่ล่ะ อันนี้บักม่วงเนาะค่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งนะซื้อมาต้นหนึ่งเนาะ บักม่วงอกล่องเด้อค่ะที่ปลูกอยู่นี่นะ สำหรับบ้านนาของไก่ขันบ้านทุ่งอยู่นี่นะก็คืออยู่ศรีสะเกษเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาเฮ็ดนาแล้วแล้วนะเฮาก็สิพากลับโคราชเนาะไก่ขันบ้านทุ่งก็อยู่สองหม่องเนาะค่ะอยู่โคราชนำศรีสะเกษนำเนาะ ตอนเฮ็ดนาเฮาก็มาเฮ็ดนานั่นล่ะ แล้วก็เฮ็ดนาแล้วเฮาก็กลับโคราชเนาะค่ะ นี่นะนาเฮา นาหอมนากระเทียมเนาะค่ะแล้วก็นาข้าวนั่นล่ะ นี่ก็เป็นหน่อไม้เนาะค่ะ คือไก่ขันบ้านทุ่งนะพยายามบอกทุกคลิปแหละ ถ้ามีการสับหน่อไม้เนาะ ก็คือหน่อไม้ของเฮานะมีอยู่แค่นี้นะมีอยู่กอเดียวๆนี่ล่ะ แต่ว่าเฮาก็กินอยู่เบิดปีเนาะกินอยู่365มื้ออีหลีสำหรับหน่อไม้ของเฮาเพราะว่าเฮาเฮ็ดขึ้นมาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็เอาเฟืองกบแบบนี้ล่ะฟางข้าวน่ะกบไว้กบไว้หน้าแล้งมาเฮาก็เอาน้ำรดเนาะมันก็ออกหน่อให้เฮาได้กินเด้สำหรับหน่อไม้น่ะออกหน่ออยู่365วันคือกัน อันนี้เป็นข้าวบุกเนาะค่ะนี่นะข้าวบุกเนาะเฮาก็ปลูกเอาไว้แบบนี้ล่ะปลูกไว้ถ้าอยู่ปลูกไว้ถ้ากินเนาะค่ะ นี่น่ะ เป็นข้าวบุกเป็นผักทุกอย่างแหละ เผือกก็มีเนาะค่ะแต่ว่าไก่ขันบ้านทุ่งน่ะบ่ได้ปลูกหลายอีหลีเดะปลูกน้อยๆปลูกอย่างละน้อยๆเอาไว้สำรองชีวิตเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็เข้าใจกันอยู่ว่าภาวะเศรษฐกิจซุมื้อน่ะมันเป็นอิหยังที่ฝืดเคืองแรงเนาะการอยู่การกินก็ลำบากจั่งซี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มันฝืดเคืองหลายเราก็ปลูกกินเองเนาะค่ะ อันนี้เป็นมันเทศเนาะค่ะเนี่ยมันญี่ปุ่นเนาะปลูกแปลงเดียวเนาะค่ะ ต้นแคเนาะค่ะนี่ ต้นข้าวโพดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มีข้าวโพดนำเด้อค่ะแล้วก็แตงกวาที่เราปลูกไว้นะมันได้กินแล้วนะสำหรับแตงกวาของเราเนาะก็เริ่มได้กินแล้วน่ะ นี่ก็คือการแก้ปัญหาชีวิตในช่วงของไอ้ภาวะเศรษฐกิจเงินเฟ้อเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็คือชีวิตมันฝืดเคืองเนาะน้ำมันมันก็แพงน่ะเราก็ต้องหาทางออกชีวิตด้วยการปลูกอยู่ปลูกกินแบบนี้ล่ะพอได้เก็บกินเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่มันเป็นทางออกเนาะค่ะที่ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็พยายามแนะนำให้ทุกๆคนก็คือมาปลูกกินก็ได้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อความอยู่รอดของเรานั่นล่ะเพื่อที่สิเราเองน่ะบ่ได้ฝืดไปหลายกว่านี้เนาะ ผักแตงกวาของเฮาก็กินได้แล้ว เผือกของเฮาก็สิเริ่มกินได้แล้วเนาะค่ะ เผือกนี่อีกหน่อยเฮาก็ได้แกงลำเผือกเนาะค่ะเนาะ เฮาเอาลำเผือกมาแกงก็ได้เนาะ สำหรับพืชผักพวกนี้นะ เฮาดัดแปลงกินได้เนาะค่ะ นี่นะ เผือกเฮาก็เอามาแกงเนาะ บักเขือเนาะค่ะ นี่นะ บักเขือ บักอึนั่นล่ะ ฟักทองนั่นล่ะ สำหรับสวนน้อยๆของเฮาเนาะ ปลูกเพื่อความอยู่รอดในช่วงภาวะเศรษฐกิจเงินเฟ้อเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ในช่วงนี้เฮาต้องเอาตัวรอดด้วยวิธีนี้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ปลูกอยู่ปลูกกินนี่ล่ะ ถ่านเฮาก็เฮ็ดใช้เองเนาะค่ะ นี่เฮาก็เก็บไปแล้วเนาะค่ะ สำหรับถ่านเนาะ ในพื้นที่ของเฮาน่ะ ถ้าเฮาขยันเนาะค่ะ มันว่างเฮาก็ปลูกไปเนาะ สำหรับบ้าน Kaikhan Banthung นี่ก็ปลูกอยู่เนาะค่ะ นี่ต้นเงาะเนาะค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เงาะเนาะ เฮาปลูกไว้อยู่ต้นหนึ่งเนาะ เพื่อมันได้กินเนาะค่ะเนาะ สำหรับพืชยืนต้นพวกนี้น่ะ ก็คือมันเป็นอนาคตนั่นล่ะ แต่ว่าปัจจุบันเฮาก็ปลูกบวบปลูกหยังกิน มันได้กินเร็วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้นม่อนไข่เด้อค่ะ นี่ที่เห็นอยู่นี่ต้นม่อนไข่เนาะ ม่อนไข่น่ะแตกหน่อแล้วเด้ แตกยอดแล้ว อันนี้ก็เป็นไอ้ต้นหมากเนาะค่ะ นี่หมากพันเตี้ยเนาะ ที่ Kaikhan Banthung เอามาปลูกไว้เนาะ มันของเฮาน่ะติดแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ ที่เฮาปลูกไปน่ะเริ่มติดแล้วเนาะ เริ่มแตกยอดแล้วเนาะ สำหรับมันเนาะนี่ ท้องนาของเฮาเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะ Kaikhan Banthung นะถ่ายไว้แต่ก่อนดำนาเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เฮาดำแล้วแล้วเนาะ สำหรับไอ้นาของเฮาเนาะ นี่นะต้นม่อนไข่เด้อค่ะ กำลังแตกยอดเนาะ พุ้นน่ะคอกวัวน้องสายป่านเนาะค่ะ สำหรับชีวิตบ้านนาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สำหรับมื้อนี้ Kaikhan Banthung ก็พาทุกๆคนมาเอาตัวรอดในยุคของภาวะเงินเฟ้อเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง วิธีเอาตัวรอดเนาะ สำหรับมื้อนี้แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ